ถ้าถ้ายกอย่าง matichon สุดสัปดาห์ขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะเห็นเลยว่าเขาก็เล่นเรื่องนี้นะฮะเต็มๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงรายละเอียด
ครับ
matichon สุดสัปดาห์มีเรื่องจรรยาบรรณ ไม่ใช่จรรยาบรรณของสื่อนะฮะจรรยาบรรณของสภาการหนังสือพิมพ์
ครับ
อ่า
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นสื่อที่ วิพากษ์วิจารณ์ถึงจรรยาบรรณของ สภาการหนังสือพิมพ์
ฮะ
ครับ
ซึ่งปกติแล้วสภาการหนังสือพิมพ์เนี่ย จะจะเป็นองค์กรที่คอย
ตรวจสอบกัน
จับ จรรยาบรรณคนอื่นเขา
เอ่อเป็นกลไกตรวจสอบจรรยาบรรณคนอื่นเขา
ใช่ นะฮะตรวจสอบจรรยาบรรณคนอื่นเขาคนอื่นเขาในที่นี้ก็อาจจะเป็นบางทีเป็นสื่อบ้างหรือเป็น องค์กรอื่นๆนะฮะ
ครับ
ครับ
ปกติแล้วคุณก็จะไม่ไม่ค่อยเห็นสื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์สภาการหนังสือพิมพ์กันเอง
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็
แต่นี้เราดูรูปแล้วเราก็ยังงงๆอยู่นะครับแต่ตัว
เป็นรูปรูปอะไรรูปชลวันมาฮะ
น่าจะชาละวันแต่หลายหัวมากนะครับ แล้วก็น่าจะไกรทองนะฮะดู
ฮะไกรทองปราบชลวันนะฮะแต่ว่าที่หอกเนี่ย
ครับ
อืม
ก่อนจะไปตัวเล็กนะที่หอก มีคำว่ามติชนอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
นะไม่สังเกตก็จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ
งั้นแสดงว่าในที่นี้ matichon ไม่ใช่จระเข้
ครับ matichon เป็นไกรทอง
อ่า
และ
ถ้าถ้าในถ้าภาพเป็นภาพเขียนเป็นไกรทองกับ
น่าจะนะครับ แล้วมีตัวเล็ก
ชลวัน
ตัวเล็กข้างล่างนี่น่าจะไล่ทิ่มประมาณกบหรืออะไรสักอย่างนะฮะ
ตัวเล็กฮะ
เจ้าตัวเล็ก มติต้องถูกต้องโดยธรรม
อ่ามติ
อ่า
ครับ
ต้องถูกต้องโดยธรรม
สรุปง่ายๆเนี่ยคดีนี้นี่น่าสนใจตรงที่ว่าเขาฟ้องว่าคือเขาพูดง่ายๆจะเล่นว่าเพื่อไทยเนี่ย
อืม
เพื่อไทยเนี่ยแทรกแซงสื่อจะได้ยุบเพื่อไทย
อ่า อ่า
สภาการหนังสือพิมพ์เนี่ยตรวจสอบแล้วไม่พบว่าแทรกแซงสื่อ
อ่าตรวจสอบบทความบุคคลแล้วไม่ได้
ในแง่ว่า ไม่พบหลักฐานไม่พบหลักฐานว่ามีผลจากการจากอีเมลนั้นไปแทรกแซงแต่ดันไปพบน่ากลัวกว่านั้นพบว่าสื่อทั้งฉบับเนี่ยจงใจจะช่วยเพื่อไทยอยู่แล้ว
ฮะ อ่า
ใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่า
คือสรุปง่ายๆอย่างนั้นแล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ให้ไปตรวจเลยมั้ย
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นหลักฐานในแบบนึงว่าเฮ้ยพวกนี้มันเอ็นเอียงแต่ว่าเราโยงไม่ได้ว่าเฮ้ยมันมาจากการที่เพื่อไทยนั้นเลี้ยงดูปูเสือ
อ่า อ่าคือสรุปว่าเงินซื้อไม่ได้แต่อันนี้ไปเชียร์เขาเอง
อ่า
เขาเชียร์อยู่แล้วเหมือนกับที่เราเคยพูดบอกว่าผมก็บอกว่าพวกนี้บางทีเขาอยากจะเชียร์เองบางช่วง
ผิดจรรยาบรรณ
ครับ
อ่า
มันเป็นเรื่องของเขา
ครับแล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะผมก็จะย้อนด้วยวิธีคิดแบบเดียวกันเนี่ยนะคือเหมือนกับตอนที่สงสัยเนชั่นใช่ไหมฮะตรวจสอบเนชั่นไม่เจอ
อ่า
อ่า
ว่าเอ๊ะคุณสุทธิชัยเอียนเองไหมตรวจสอบใช้ปปงตรวจสอบการเงินเลยคือไปอีกไงคือไป
อ่า
อ่า
ลงไปลึกอีก
ซึ่งมันก็ไม่แฟร์เพราะว่าเขาเขาอยากเชียร์ประชาธิปัตย์ในช่วงหนึ่ง
ใช่ ครับ
มันก็เป็นการตัดสินใจของบรรดาคนที่อยู่ในกองบรรณาธิการ
อ่าเอาสมเอาพูดให้
ครับ
อ่าสมมติ
พูดให้ดูดีว่าเขามีจุดยืนที่ตรงกัน
อ่า
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหมคือพรรคการเมืองมันเลวหมดเลยเหรอคือหมายความว่าแต่ละพรรคเนี่ยคือสื่อเขาจะยืนข้างพรรคการเมืองไหนนี่ไม่ได้เหรอ
อ่าบางครั้งบางช่วงเขาอาจจะอยากเชียร์ใครโอเค
อ่า อ่ามีอะไรอีกตกลงตกลงเขาคล้ายกับผมฟังสภาหนังสือพิมพ์ผมนึกว่าเขาเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ
อ่า ข้อสอง อ่าใช่ใช่เขา
เตรียมเตรียมแบบสรุป
ไม่เขาเขาบอกไงไม่เขาบอกว่าเขามีอำนาจในการตรวจสอบเหมือนศาลโลกเหมือนกันเขาเขามีเขามีเขตอำนาจของเขา
ครับ มีเขตอำนาจนี้
ครับแต่คนร่างร่างไม่ค่อยเก่งฮะ
สิ่งที่ น่าสนใจในเรื่องนี้ก็คือว่ามันทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไร
อืม
หมายความว่า ในในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีผลนะแต่ผมคิดว่าปัจจุบันนี้องค์กรแบบเนี้ยองค์กรพวกนี้เนี่ยไม่มีผลนะสมมติว่าต่อเนี่ยฟันธงมาว่า matichon กับข่าวสดเอียงเนี่ยถามว่าจะมีส่วนทำให้ matichon กับข่าวสดขายไม่ได้เลยเหรอ
อืมไม่น่าจะมี
ขายดีขึ้นเลย
อ่าคือผมกลับรู้สึกว่าแบบ
คือ
ไม่เกี่ยวแล้วอะตอนนี้สมมติต่อให้คุณไปฟันธง
คือ คือ
manager
อ่า
แต่ละฝ่ายเขาก็มีคนอ่านของเขาอะ
คือคือถ้าที่ผ่านมาสภาการหนังสือพิมพ์เนี่ยได้รับความยอมรับ จากผู้คนทั่วไป โดยที่เขาได้เข้าไปตรวจสอบการทำงานของหนังสือพิมพ์มาตลอด
ครับ
อ่า
นะฮะสมมุติว่า Manager ทำอะไรไม่ถูกต้องไทยโพสต์ทำอะไรไม่ถูกต้องเล่มเนชั่นถ้าทุกเล่มโดนมาหมดเนี่ยแล้ววันนี้มาเล่น matichon ด้วยเนี่ย
ครับ
เพื่อเน้นเรื่องว่าเสนอข่าวเป็นกลางหรือเปล่าเนี่ย
อ่านั่นจะโอเคใช่ไหม
อันนี้อันนี้ยอมรับได้แต่ที่ผ่านมาไม่เคยแตะเล่มอื่นเลยไงอาจจะ
ครับ
ครับ
บางครั้งบางคราวนานทีอย่างนี้ดีกว่า
ครับคือคือผมคิดว่าหมดสมัยแล้วเป็นที่รวมของคนหมดสมัยแล้วฮะคือเพราะว่ามันไม่มีอีกแล้ว มันไม่มียุคที่จะองค์กรใดองค์กรหนึ่งจะประทับตาความถูกต้องและความจริงแบบหนึ่งเดียวอีกแล้วนะครับก็อย่างที่คุณปลื้มพูดคือว่า
อ่า
คุณไม่ได้ตรวจสอบมาตั้งแต่ต้นคุณเอ็นเอียงมาตั้งแต่ต้นคุณเลือกปฏิบัติโอเคไม่อาจจะไม่คุณจะบอกเอ็นเอียงแล้วมันฟังดูขัดหู คุณเลือกปฏิบัตินะไม่ตรวจสอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วก็
ฮะ
อคติต่อสื่อทั้งหมดตามไม่ทันโลกทั้งการนิยามเรื่องสื่อแท้สื่อเทียมอันนี้ไม่ใช่สภาการหนังสือพิมพ์นะองค์กรสื่อทั้งหมดเนี่ย
อืม
มีปัญหาหมดแล้ว
อืม
ผมข้องใจที่สุดคือหมอวิชัยแกมาเกี่ยวอะไรกับหนังสือพิมพ์เนี่ย
เอ่อหมอวิชัยเขา นั่นน่ะสิ
จริงๆมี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 
คือ ตั้งแต่ต้นเนี่ยคือโอเคคุณเอาคณะบดีคณะนิเทศมาก็เรื่องหนึ่งคุณเอาหนังสือพิมพ์อาวุโสมาก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมคุณ
ครับตกลงตกลง
คุณเอามือกฎหมายมาคือผมถามว่าหมอเกี่ยวอะไรหมอ
ฮะ
หมอปกครองประเทศตลอดเวลาเนี่ย
เออผมไม่แน่ใจแต่หมอวิชัยแกเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องสื่อเยอะเหมือนกันนะฮะ
อ่าคือมากันยังไงมากันยังไงตั้งแต่แรก
แกก็เต็ม ตอนตรวจสอบสื่อเนี่ยแกจะมาบ่อยๆ
มากันยังไงตั้งแต่แรกหมอวิชัยหมอชูชัยอะไรที่แบบเกินออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
มายังไงแต่แรก
คือคุณจะด่านอกจากสื่อแล้วด่าไปถึงวงการหมอสหมอสสสด้วย
เออผมถามจริงๆอ่ะคือว่าสสสเนี่ยเกี่ยวอะไรกับทุกเรื่องคือทุก
ครับ
อืม
เรื่องเป็นสภาวะสุขภาพหมดเลยเหรอ
ฮะ
อ่า
ใช่ไหม
คืออนุกรรมการบอกเรื่องนี้ไอ้ชุดแถลงการของไอ้อนุกรรมการที่ตอบโต้แถลงการของ
อ่า
matichon เนี่ยบอกว่าไม่มีคณะอนุกรรมการคนใดที่ขันอาสามาทำงานนี่หน้านี้ในเรื่องอีเมลเช้าหรอก ส่วนใหญ่ก็คือได้รับการร้องขอจากสภาการหนังสือพิมพ์คือโดดรับแทนแล้วก็บอกว่า การตอบโต้ของ matichon เนี่ย ในแถลงการแต่ละออกมาเนี่ยเป็นเป็นท่าทีที่ไม่เหมาะสมคือไม่ยอมรับ นะครับแล้วก็การไปลดความน่าเชื่อถือด้วยการเอาข้อมูลเก่าอย่างกรณีหมอวิชัยไปล็อบบี้หมอชูชัยเนี่ย
อืม
ก็เป็นข้อมูลเก่าซึ่งเครือ matichon รู้ดีอยู่แล้วก็เหมือนเป็นการ
อืม อืม
พูดเหมือนกับว่าเป็นการกลั่นแกล้ง
อันนี้ใครพูด
ในแถลงการนี่ฮะ
อืมก็คือ
พูด
ของเก่าไม่นับ
อ่า
พูดถึงความเป็นกลางเนี่ยนะฮะมามาตรวจดู headline วันนี้แล้วกันว่าเออแต่ละมุมเนี่ยมันมันมันเอียงกันหรือเปล่าแต่ละเล่ม เอางี้ดีกว่าคือโดยโดยความเป็นจริงบางช่วงเนี่ยสื่อบางฉบับคอลัมนิสต์บางคนหรือบรรณากรบรรณาธิการเขาก็จะเลือกที่จะมีมุมของเขาไง
อ่า มา
แต่ว่าเขาเขาทำโดยอิสระ
ใช่ ครับ
จากไอ้ตัวพรรคการเมือง
ครับ
มันก็เหมือนมันก็เหมือนตอนนั้นสมัยสนธิเชียร์เชียร์ประชาธิปัตย์เนี่ย
ฮะ
นะฮะ สักพักสนธิก็ด่าประชาธิปัตย์มันก็ใช่ไหมประมาณนั้นนะ
ครับ คือมันก็เป็นบางจังหวะบางช่วงว่าพื้นที่มันจำกัด
อ่า
อืม
คืออีกเรื่องหนึ่งนะนิดนึง
ฮะ ฮะ
อย่างmatichonเนี่ยสมัยสักหลายปีก่อนเนี่ยก็จะเห็นคือmatichonในเวลาอ่านต้องอ่านทั้งเล่ม คือปกบางทีไปทางนึงเนี่ยเขามี balance อยู่ข้างในเขาไปมีอยู่ข้างในอีกเพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่หน้าปก
ครับ ครับ
หรือเราคุณคุณคิดว่าหนังสือพิมพ์matichonไม่ได้แท็บลอยเหรอนะฮะไอ้พวกแมวสามขาสี่ขาอะไรมันก็อยู่ข้างในอยู่ดีอ่ะ
ไทยรัฐก็ต้องอ่านทั้งเล่มเหมือนกัน
อืม
อ่าคือมันไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่
คุณมองว่าผมก็ไม่ได้เชื่อว่าmatichonไม่ใช่แท็บลอยนะ
มันไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ monolithic
เออคือผมคิดว่าหนังสือพิมพ์เมืองไทยทุกเล่มเป็นแท็บลอย
อ่าใช่
ทั้งนั้นนั่นแหละเพียง
ครับแต่ว่า
ใช่ใช่
แต่ว่าสีสันมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเรื่องสื่อเนี่ยผมอยากเถียงต่อนะคือ
ฮะ
คือผมก็ยังยืนยันว่าสภาการหนังสือพิมพ์หรือองค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยยุบไปเถอะ คือเป็นเป็นสมาคมตี
เฮ้ย
ไม่ผมผมเข้าใจได้ฮะไม่มันเหมือนมันเหมือนเวลาแบบเหมือนมันจะเป็นผู้ประกาศนะฮะ
สนุกอะไรกันไปเพื่อความสัมพันธ์ เป็นเพื่อความสัมพันธ์ ครับ
แล้วต้องไปขอใบอนุญาตนะฮะ
ฮะ
ทั้งทั้งที่ถ้าเกิดคุณเวลาอ่านข่าวถ้าคุณอ่านไม่ได้เขาก็ไม่ให้คุณอ่านอยู่ดี
เขาก็ไล่คุณออกเอง
ครับ
เขาก็ไล่คุณออกอยู่เอง
คือคือมันก็
ใช่คือตอนนี้มันไม่ได้เป็นองค์กรวิชาชีพที่ออกมาปกป้องสื่อแล้วไงไอ้ปกป้องประชาชนเสรีภาพแล้วไงแต่เป็น
คือ คือถ้าหนังสือพิมพ์คุณห่วยในสุดคุณก็ขายไม่ได้ไม่มีใครอ่านอยู่ดีฮะ
ครับ
คืออย่างเงี้ยโอเคผมผมไปดูนิดเดียวนะฮะอย่าง จะชี้ให้ดูถึงความสมมติเนี่ยสมมติเขาบอกว่าวันนี้ให้matichonข่าวสดให้ความสำคัญแดงเนี่ยมันก็จริงเขาขึ้นบอกว่าศาลยกฟ้องคดีสามเสื้อแดงอันนี้ทั้งmatichonข่าวสดเล่น
ครับ
นะฮะเหมือนกันเลยมุมซ้ายบน
ครับ
นะฮะคือแล้วก็ให้พูดถึงนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยหญิงทรงอิทธิพลปูลั่นโลก สื่อนอกชูอันดับที่ห้าสิบเก้าข่าวสดบอกmatichonบอกว่านายกปูมั่นใจลุยนโยบายผ่านทุกวิชาคืออันนี้ก็จริงคือเขาให้ความสำคัญกับ ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับ เสื้อแดง
ครับครับ
อย่างเรื่องเสื้อแดงหลุดเนี่ย
โอ้ก็เป็นเรื่องสำคัญฮะต้อง
มันก็สำคัญ
ใช่
แต่ว่าถ้า
คือในทางข่าวแล้วต้องต้องพาดหัวแน่
แต่ว่า ในทางข่าวต้องพาดหัวใช่ไหม
ครับ
ถ้าถ้ามาดูเนี่ย เนชั่นเขาก็จะมาแบบ tough debut for พี เอ็ม ยิ่งลักษณ์ คือเนชั่นเนี่ย อันนี้เอียงไหมอันนี้เนียนๆนะฮะ คือคืออันนี้เนียนๆแบบเหมือนกับว่ายิ่งลักษณ์นั้นประสบกับปัญหาเหลือเกินในการแถลง
ครับ
นโยบายยากโอ้โห
นะ เขาเรียกอะไรการ
ผมก็นั่งดูมันไม่เห็นมี
การเปิดตัวนะการเปิดตัวที่แบบว่า
อ่า คือมันเครียดมันยาก
เครียดมัน
เขาแบบทำไม่ได้ไม่ไหว
อุปสรรคเยอะ
คืออันนี้ถามว่ามันเอียงไหมมันก็เอียงแบบเนียนๆแต่มันก็แบบน่ารักอะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแบบ
ครับ
แดงหลุด
คือผมคิดผมคิดว่าหนังสือพิมพ์ในอุดมคติของสภาการหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะ
เนชั่นนะ
ง่ายๆสุดๆก็คือแบบ Nation Post Today แบบนี้ก็คือมีมาสักสามข่าวก็พอจะได้นับง่ายๆว่าพาดหัวยังไง นะครับ <laughs> ปัญหาคือ matichon ข่าวสดเนี่ยคุณพลาดหวยในตลาดสดเมียสักสิบอันเขาก็นับคุณสิบอันและสิบอันเนี่ยคุณก็มีโอกาสพลาดไง
ครับ
แล้วคุณคุณพลาดสักสามอันแล้วกรุงเทพธุรกิจก็เจ๋งเพราะว่าด้านหน้าไม่มีการเมืองเลยยังไงก็หลุด คุณเข้าใจไหม <laughs> คือยังไงมันไม่มีเรื่องการเมืองไง
ไอ้
มันเป็นเรื่องทองคำน้ำมันอะไรก็พลาดไปดี
ใช่ใช่เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนิดนึงฮะ
นะครับ <laughs> ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก
อย่างกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาแต่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วอย่าลืมนะว่าออนไลน์พวกนี้มีอิทธิพลมากนะ
ครับ อ่า เขาไม่ได้นับไง
คือออนแล้ว
เขาไม่นับ
แล้วโทษทีสภาการหนังสือพิมพ์ถ้าเมื่อไหร่คุณจะนับออนไลน์เนี่ย
ครับ
ครับ
คือคนมันอ่านแต่ออนไลน์กันแล้วอ่ะ
ครับ
โอเคแต่ว่าเขาบอกอย่างที่อาจารย์พิชบอกวิกฤตวิตกเศรษฐกิจโลกฉุดส่งออก
อ่า ครับ
นะฮะ
คืออะไรก็ได้ที่มีน้อยๆฉะนั้นหนังสือพิมพ์ไทยเนี่ย matichon ข่าวสดก็ควรจะเปลี่ยนนะฮะ
อ่า
คือเปลี่ยนเลยเอาหน้าปกเป็นรูปเดียวเลย
แล้วก็
เป็นรูปสภาการหนังสือพิมพ์ทุกวัน
แล้ว
นะครับแล้วที่เหลือก็ไว้ข้างในจะได้รอด
ใช่
นะ
อ่าอีกนิดเดียวนะฮะผมยกเลยจะชัดว่าอ่ามุมเนี่ยแตกต่างเอียงไหมอ่ะ กรุงเทพธุรกิจหน้าการเมืองบอกว่าแดงรุมทำร้ายสองนักศึกษา อ่าอันนี้อันนี้ก็เอียงในมุมหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณไปดู
อ่า
คุณไปดูโลกวันนี้ เนี่ยสภา
ศาลสงสัยชุดจับกุม
ศาล ศาลสงสัยชุดจับกุม ยกฟ้องสามเสื้อแดงครองอาวุธ มันก็เอียงตามที่เขาเลือกที่จะเอียง
คือทำไม เออผมสงสัยว่าทำไมกรุงเทพธุรกิจถึงไม่เลือกพาดประเด็นเรื่องเสื้อแดง
อ่า
ฮะ
ไม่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 พาดประเด็นเรื่องไม่พาดหัวประเด็นเรื่องเสื้อแดงถูกปล่อย
เอ้า มันอันนั้นคุณคิดว่าคุณคิดว่าเจ๋งแล้วเหรอคุณดูอันนี้ เป็นข่าวเดียวกันไปเลยสื่อล่าชื่อร้องนายกจัดการคุกคามนักข่าว
เออ
และยังต่อมาอีกว่าแดงรุมทำร้ายสองนักศึกษาใน
คือ
ครับ
ในพาดข่าวเดียวกันไปเลย
อันนี้สุดยอดอาจารย์พิษ
อันนี้
เพราะว่าตอนนี้คนคิดว่าไอ้แดงที่ลุมทำร้ายสองนักศึกษาซึ่งไม่ใช่นักศึกษานะโทษที
อ่า
ครับ
คือ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ไปทำร้าย
ผู้ที่ไปล่าแม่มดในใน
ล่าแม่มด
อ่า
อินเทอร์เน็ต
ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดซึ่งไม่
อ่า
อ่า
ถูกต้องนะฮะแต่ว่า
และนี่คือกระดาษนะฮะคุณไปกดคลิกไม่ได้นะอันนี้มันไม่ใช่หัวหัวข่าวให้คลิกนะ
คนละเรื่องกัน
มันคนละเรื่องคุณยังพลาดด้วยกันได้เลย
คือไม่ไม่คือแหมผมจริงๆก็สนิทสนมกันนะฮะแต่ว่าพาด
นะครับ ถามว่านักเลงเขาทำกันอย่างนี้ไหม
พาดหัวเนี่ย อะไรเป็นคือสองพาดหัวเนี่ยนะฮะอะไรเป็นเครื่องมือทางการเมือง
อ่า
นะและอะไรเป็นข่าวสิทธิมนุษยชน เอาแค่นี้แหละ
โอเคคราวนี้ผมไม่ได้มองว่าประชาธิปัตย์มามามาจ้างเขาให้ทำนะ
ครับ
ผมมองว่าเขาเลือกที่จะทำเอง
ไม่ใช่ เขาเลือกที่จะยืนก็ต้องให้เขายืน
อ่าก็เหมือนกับวัน matichon เขาเลือกที่จะอ่าสมมติช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยยิ่งลักษณ์เป็นนายกดีกว่าพิสิทธิ์ว่ะ
เออ
สมมติมันมีช่วงหนึ่งแต่หลังจากนั้นวันหนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ
ครับ
คือคือเป็นเรื่องที่ให้สื่อเขาจัดการกันเองหมายถึงว่าปล่อยเขาเถอะ
อืม
คือ
อ่า
ไม่ต้องไปประทับตาใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปนับนับแล้วปวดหัวเพราะคนนับมันไม่เคยเป็นกลาง
คือประประชาชนไทยไม่ได้โง่นะฮะ
ครับ
อืม
อัตราการอ่านออกเขียนได้ก็สูง
แล้ววิธีการอ่านเนี่ย
นะครับแล้วเขาก็รู้เขาเลือกสื่อเดี๋ยวเขารู้ว่ามันเหมือนมันเหมือนสินค้าที่เขาพอใจแล้วล่ะ
ครับคือวิธีการอ่านคนไทยก็เปลี่ยนไป
นะครับ ครับ
นะครับคือไม่ได้อ่านฉบับเดียวแล้วเพราะว่า
อืม
ครับ
อินเทอร์เน็ตมันคลิกง่าย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคือน้องๆในออฟฟิศอ่าน Manager กันหมดทุกคนแหละแต่ไม่มีใครแดงไม่มีใครเหลืองสักคน
อืม
ครับแต่ทำให้
ใช่ไหมคือต้องอ่าน